อยู่ในสายร่วมพูดคุยกับเราแล้วนะคะ กับคุณสุทธิรักษ์ ตรัยชิรอาภรณ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท JMT Network Services หรือว่า JMT ค่ะ คุณสุทธิรักษ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สุทธิรักษ์ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผมคำถามแรกคงต้องเรียนถามอย่างนี้ดีกว่าครึ่งแรกเนี่ย Key Success ของ JMT เนี่ยอยู่ที่ประเด็นไหนบ้าง ครับคุณ
ฮัลโหลครับ
ค่ะคุณสุทธิรักษ์ค่ะได้ยินไหมค
ครับผม ได้ยินไหมครับ
สัญญาณจะเสียงขาดๆนิดนึงนะครับ
ะ อ๋อโอเคค่ะ
ครับผม
ค่ะ สำหรับในช่วงครึ่งปีแรกค่ะคุณสุทธิรักษ์
ครับผม
Key Success เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ JMT ค่ะ
Key Success ของ JMT ใน ครึ่งปีแรกก็ต้องบอกว่าเป็น ความพยายามของเรานะครับที่เราก็ทราบกันดีอยู่ว่าพอมีวิกฤตของโควิดเข้ามาเนี่ยหลายๆฝ่ายนะครับก็หลายๆธุรกิจเองก็คาดการณ์ว่าน่าจะส่งผลกระทบนะครับสำหรับตัวเองบริษัทเองก็มีการเตรียมตัวทำการบ้านเรื่องนี้เพราะว่าก็ต้องบอกว่าโดยพื้นฐาน JMT แล้วเนี่ยในการบริหารหนี้ของเราเนี่ย เราผ่านเหตุการณ์สำคัญซึ่งกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เกิดน้ำท่วมใหญ่นะครับช่วงที่มีปัญหาทางด้านต่างๆนะครับทางเราเองก็สามารถจะบริหารกระแสเงินสดนะครับ ให้อยู่ในสภาวะปกติหรือใกล้เคียงได้นะครับโดย ปัจจัยพื้นฐานของกลุ่มของส่วน JMT เองที่ได้รับผลกระทบไม่มากเนี่ยต้องเนื่องด้วยว่า พื้นฐานลูกค้าของ JMT เองเนี่ยจะมีลูกค้ากลุ่มที่เรียกว่าเป็น NPL ไปสักค่อนข้างจะส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ลูกค้าเนี่ยมีความตั้งใจในการที่จะปรับโครงสร้างหนี้แล้วก็แก้ไขหนี้อยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ลูกค้าของเราเองก็พยายามที่จะรักษาเครดิตเพื่อจะให้กลับมาเป็นลูกค้าดีในอนาคตต่อนะครับ
ครับผม
ลูกค้าที่ได้รับผลกระทบเองก็มีไม่มากนะครับเราได้รับผลกระทบจากลูกค้าของเราเนี่ยมีราวสัก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่มาขอรับการช่วยเหลือจากเราเราก็ให้การช่วยเหลือไประดับหนึ่งในการที่ว่าลูกค้าจ่ายผ่อนจ่ายลดลงโดยที่ไม่เป็นการผิดเงื่อนไขของ การที่เราได้ตกลงกันไว้ครับที่เราให้การช่วยเหลือลูกค้าครับ
ครับผม
ค่ะ
ครึ่งหลังนี้ทั้ง3กลุ่มธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเร่งรัดติดตามหนี้ให้กับสถาบันการเงินธุรกิจบริหารหนี้เสียรวมถึงธุรกิจบริการด้านสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์นี่แต่ละธุรกิจนี่แนวโน้มจะดีกว่าครึ่งแรกอย่างไรบ้าง
ต้องบอกว่าครึ่งปีหลังไฮไลท์ก็คงจะอยู่ธุรกิจที่เรารับซื้อหนี้มาบริหารเองนะครับ
ครับ
ส่วนใน ด้านการให้บริการกับการติดตามหนี้กับทางสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยคิดว่าน่าจะอยู่ในระดับที่ทรงตัวนะครับ
ครับ
อืม
ในช่วงครึ่งปีหลังเราคาดการณ์ว่าจะมีกองหนี้เข้ามาให้เราบริหารเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้ทำการซื้อมาตั้งแต่ตอนช่วงครึ่งปีแรกเหมือนกัน
ครับ
นะครับก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ผลประกอบการของ JMT ในครึ่งปีหลังเนี่ยมีแนวโน้มเนี่ยน่าจะดีกว่าครึ่งปีแรกครับ
ครับผมในมุมของ Gross Margin ก็ดีตัว Bottom Line ก็ดีครึ่งหลังนี่ จะ ทำ New High Q on Q ให้เห็นอีกไหมครับ
ในมุมของ Gross Margin แล้วก็ หมวดของ SG&A ต่างๆเนี่ยเราคิดว่าเราคงจะพยายามจะ คงสัดส่วนนะครับให้อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงไตรมาส 1ไตรมาส 2ให้ได้ครับ
ก็หมายถึงว่าเหนือ 64% Gross Margin ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ครับผม ผ่านมาแล้ว7เดือนคงต้องเรียนถามตรงๆว่ามีการปรับเป้า เพิ่มขึ้นจากเดิมมากน้อยแค่ไหนเพราะว่านักวิเคราะห์เองก็ให้มูลค่ากับ JMT ค่อนข้างดีทีเดียว
ในมุมปรับเป้าก็ต้องบอกว่าเราเห็นทิศทางนะครับก็เดิมทีเนี่ยโดยความตั้งใจแล้วว่า เป้าหมายเบื้องต้นเนี่ยที่จะกำไร สุทธิเติบโตเนี่ยจากปีที่แล้วเราก็ 30% เนี่ยก็ตอนนี้เรียกว่าก็ได้แอบปรับเป้าตัวเองไปแล้วเหมือนกัน
อือฮึ
นะครับก็คิดว่าคงมากกว่านะครับ
ครับมากกว่านี้ตัว drive ก็คือตัวขับเคลื่อนก็คือ
จากโมเมนตัมที่มองไปข้างหน้า สิ่งที่เป็นตัว drive ก็คือเป็นกองหนี้ในปัจจุบันของเราแล้วก็เป็นกองหนี้ที่เรา
อืม
รับเข้ามาใหม่ในช่วงครึ่งปีแรกด้วยครับ
ครับผมในช่วง Q3 นี่แบงก์เองสถาบันการเงินต่างๆเองคงมีการทยอยประมูลหนี้คำถามคือทาง JMT ได้มีการตระเตรียมเงินเพื่อรองรับการเข้าประมูลหนี้รอบใหม่ไว้มากน้อยแค่ไหน
ตอนนี้เราตั้งเป้าสำรองเงินเอาไว้ราวๆอีก 4,000 ล้านครับ
ครับผม 4,000 ล้าน
จากที่ตอนครึ่งปีแรกเราใช้ไปแล้วประมาณเกือบ 2,000 ล้านครับผม
ครับผม 4,000 ล้านนี่ก้อนโตทีเดียวคำถามต่อเนื่องก็คือว่าโฟกัสไปที่กลุ่มมีหลักประกันหรือไม่มีหลักประกันครับ
โฟกัสทั้งคู่เลยครับ
ครับผม
ค่ะ
กลยุทธ์การบริหารเพื่อต่อยอดผลตอบแทนนี่ estimate ไว้นี่น่าจะเป็นยังไงกันบ้าง กับการประมูลหนี้ รอบใหม่
ในแง่ของการประมูลหนี้มาเราก็คิดว่า เรื่องของอัตราการซื้อนะครับผมก็คิดว่าคงเป็นราคาที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็คุณภาพหนี้ที่เข้ามาก็คงจะแปรผันไปกับราคาด้วยครับ
ครับผมคุณภาพหนี้ท่ามกลางวิกฤตโควิดท่ามกลางการชะลอตัวทางเศรษฐกิจอย่างนี้นี่ทำให้ไทม์ไลน์ในการบริหารจัดการหนี้เพื่อต่อยอดแล้วก็ ทำผลตอบแทนนี่จะยาวนานขึ้นไหม
ในมุมของการบริหารก็คิดว่าคงจะใกล้เคียงกันครับไม่ต่างกันมาก นะครับเพียงแต่ว่าขึ้นอยู่กับปัจจัยว่าสถาบันการเงินเนี่ยครับเขา อยากจะเอาหนี้ที่มีอายุมากน้อยแค่ไหนมาขายครับ
ครับผมโดยปกติแล้วนี่ JMT นี่เวลาบริหารหนี้นี่ ทั้งในกลุ่มของมีหลักประกันและไม่มีหลักประกันนี่ return ที่กลับมานี่ใช้เวลาเยอะไหมแล้ว return ที่กลับมานี่คิดเป็น percentage นี่สักกี่เท่าตัว
ถ้าเป็นไม่มีหลักประกันจะใช้ระยะเวลา ในการลง book บัญชีเนี่ยยาวกว่าครับ
อืม
ประมาณสัก10กว่าปีได้
ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นมีหลักประกันจะมีการตัดทางบัญชีเนี่ยเพียงแค่ราวๆสัก5ปีกว่าๆครับ
ครับผม
จะสั้นกว่า ก็หมายความว่าถ้าเราบริหารหนี้มีหลักประกันก็จะใช้เวลาสั้นกว่าหรือวิ่งได้2รอบแหละ
ครับ
อืมค่ะ
แต่ผลตอบแทนของทั้ง2พอร์ตเนี่ยก็ถือว่าอยู่ใกล้เคียงกันครับ
ครับผม
อืมค่ะในช่วงนี้นะคะอย่างเมื่อวานล่าสุดเองค่ะผู้บริหารมี FTSE World Index นะคะได้มีการ add เพิ่มน้ำหนักกับการลงทุนโดย add เพิ่มในกลุ่มของบริหารหนี้มากยิ่งขึ้นนะคะผู้บริหารมีมุมมองไงบ้างเพราะว่าก็รับความสนใจจากทั้งสถาบันด้วยแล้วก็นักลงทุนต่างชาติด้วยค่ะ
ครับก็อันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็น เรื่องดีนะครับที่ทางบริษัทเองก็ได้รับอยู่ในเรียกว่าอยู่ในเรดาร์นะของทางนักลงทุนสถาบันนะครับ
ค่ะ อืม <chuckles>
ครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะส่งผลให้บรรยากาศการลงทุนในตัวหุ้นเราคึกคักเพิ่มมากขึ้นครับ
อืม
ครับผมสุดท้ายคงเรียนถามอย่างนี้ดีกว่าว่าถ้าผมจะลงทุนในหุ้น JMT เนี่ย ไฮไลท์ความน่าสนใจ Growth Story ในอีก 12 เดือนข้างหน้า อยู่ตรงประเด็นไหนบ้าง
ในมุมของไฮไลท์ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่บริษัทคาดการไว้ก็คิดว่าในช่วงไตรมาส 3-4 ของปีนี้นะครับจนปีข้ามไปถึงปีหน้าเนี่ยปริมาณของ NPL เนี่ยครับที่สถาบันการเงินจะทยอยนำออกมาขายเนี่ยก็จะมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นนะครับจะสังเกตได้จาก หนี้ที่มี เขาเรียกว่ากล่าวถึงเป็นพิเศษนะครับจากฐานข้อมูลของทางธนาคารแห่งประเทศไทยเองในช่วงไตรมาส 1เนี่ยหรือหมวดที่เป็น SM ถ้าเป็น IFRS 9 ก็คือเป็นราวๆ stage 2นะครับ
อืม
มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนนะครับในกลุ่มของสินเชื่ออุปโภคบริโภค
อืม
นะครับ เรียกว่าเดิมทีเนี่ยมี volume อยู่ราวๆสัก 150,000 ล้านก็ขยับตัวเพิ่มขึ้นมาอยู่ราวๆสัก 360,000 นะครับอันนี้เป็นสัญญาณบ่งบอกว่า
ครับ
มีปริมาณของ ลูกค้าที่กำลังปรับโครงสร้างหนี้อยู่เนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่ประมาณเกือบ1เท่าตัวครับ
ครับผม
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้drive ในส่วนของ NPL ออกมาถ้าหลังจากที่สิ้นสุดระยะเวลาที่ช่วยเหลือลูกค้านะครับว่าลูกค้ากลุ่มนี้ 100% เนี่ยจะสามารถที่จะกลับมาชำระหนี้ได้ตามปกติได้สักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นส่วนที่จะตกไปเป็น
ครับ
NPL ครับ
ครับผมสุดท้ายจริงๆ
ค่ะ
JMT ยังมีประเด็นที่เป็นความเสี่ยงอะไรหลงเหลืออยู่อีกบ้างตอนนี้ ถ้าจะมี
ก็ถ้าในมุมนี้ไม่น่าจะมีอะไรน่ากังวลครับ
ครับผม
ค่ะได้ค่ะวันนี้ทางรายการต้องขอบคุณข้อมูลจากคุณสุรัตน์มากเลยนะคะ
ครับ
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 สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเป็นมุมมองนะคะจากผู้บริหารเลยที่เราได้เรียนเชิญมาร่วมพูดคุยกันในช่วงของเช็คหุ้นหลังกระดานนะคะซึ่งธีมของช่วงนี้เนี่ยนอกจากจะเป็น
ครับ
growth story ที่จะมาเล่าสู่กันฟังให้กับทางนักลงทุนเองด้วยนะคะยังถามในภาพของระยะสั้นระยะยาวถึงผู้ที่สนใจอยากจะมาลงทุนรวมถึงทราบถึงแนวโน้มการเติบโตของธุรกิจนี้จริงๆนะคะว่าในอนาคตเนี่ยถ้าสถานการณ์ของทางธนาคารพาณิชย์ในบ้านเรายังคงมีผลประกอบการที่น่าจะซบเซาลงนะคะจากสภาวะเศรษฐกิจที่รับผลกระทบจากโควิด
ครับ
-19 ธุรกิจที่ต้องไปซื้อหนี้จากทางธนาคารพาณิชย์มาบริหารต่อเนี่ยเขาจะมี step ในการบริหารยังไงเพื่อให้พอร์ตการเติบโตทั้งตัวเลขผลประกอบการรายได้กำไรเนี่ยยังสามารถเติบโตล้อไปกับภาพรวมของเศรษฐกิจได้ค่ะ
ครับสัญญาท่านผู้ชมอย่างนี้ดีกว่าว่าเราจะไปถอดสูต
อืม
รว่าสูตรในการบริหารหนี้ของ JMT ที่ให้ได้ return ตามที่เขาตั้งเป้าไว้เนี่ยกลยุทธ์ที่เป็น detail เนี่ย มันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
ค่ะ
เพื่อจะให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆใน Exclusive Interview ในช่วงต่อๆไปครับผม
ได้เลยค่ะตอนนี้มาดูกัน